สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็ก ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงของเดือนกันยายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Justice นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้น เป็นคนที่มีระเบียบวินัยค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนี่นะครับทำอะไรก็ตามแต่ต้องเป๊ะมากๆในลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สี่ถ้วย ไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรออกมาต้องเป๊ะมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่านิสัยใจคอที่แท้จริงของท่านไม่เป็นตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นก็หมายความว่าดวงชะตากำลังจะบอกผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงของเดือนกันยายนว่าตัวท่านเองนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีความละเอียดรอบคอบ คิดให้เยอะนั่นเองนะครับ ก่อนตัดสินใจ จะตัดสินใจทำอะไรนั้น ขอให้ตัดสินใจอยู่บนเหตุและผล อย่าตัดสินใจอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกนึกคิด มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ ไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดปีมะเส็งที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะดีมากๆ จะมีโอกาสเติบโต มีโอกาสปรับตำแหน่งปรับขั้นต่างๆ จริงๆแล้วนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณประจำปีนั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะฮะจะเป็นช่วงของการแต่งตั้งโยกย้าย การปรับตำแหน่งนะครับ รวมไปถึงการปรับขั้นต่างๆ การปรับเงินเดือนต่างๆ ก็จะเป็นในช่วงนี้แหละสำหรับท่านที่ทำงานรับราชการ ทำงานเป็นพนักงานของรัฐวิสาหกิจอย่างนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ Justice ก็บอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นดีอย่างแน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รักใคร่เอ็นดูเมตตาส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ได้ไพ่ Justice นี่นะฮะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะดีนะครับ ทำอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัวก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ บางท่านนี่นะครับทำงานที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการที่อยู่ในหน่วยงานกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคนหมู่มาก เช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นนักกฎหมายทั้งหลายนี่นะครับถือว่าดวงการงานของท่านนั้นจะดีเป็นพิเศษนั่นเองผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางระบบ ไอ ที นะครับหรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าบางท่านนั้นเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนี่คือไพ่แปดไม้เท้านั่นเองนะครับสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่แปดไม้เท้านี่ตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดปีมะเส็งการงานของท่านในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะได้งานเพิ่มเข้ามาบางทีบางท่านนั้นอยู่ๆนะครับหัวหน้างานก็บอกว่าทำงานตรงนี้ด้วยนะนอกจากงานเดิมแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าทำหลายหน้าที่คนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็มีโอกาสที่จะควบสองตำแหน่งแบบนี้เป็นต้นส่วนคนที่มีงานหลักก็จะมีงานรองมีงานเสริมเพิ่มเข้ามาเป็นการสร้างรายได้หรือว่าหารายได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับส่วนคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจก็หมายความว่าขายของหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำธุรกิจหลายอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ขายอย่างเดียวไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ แต่ว่ามีไพ่การงานที่ไม่ดีอยู่ใบหนึ่งนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่เก้าไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่เก้าไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่การงานที่ไม่ดีให้ระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับในหน่วยงานของท่านในองค์กรของท่านในแผนกของท่านหรือบางทีนะครับในแผนกของท่านนั้นมีการเล่นการเมืองกันค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นคนนั้นเป็นเด็กของคนนี้คนนี้เป็นเด็กของคนนั้นมีการขัดแย้งกันบางทีตัวท่านเองนั้นก็ไปอยู่ในเหตุการณ์แห่งความขัดแย้งหรือบางทีบางท่านนั้นถูกกลั่นแกล้งในลักษณะแบบนี้ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังและก็รอบคอบด้วยนะครับผมไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดปีมะโรง ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางกรณีผู้ที่เกิดปีมะเส็งนี่นะครับทำงานเกิดความผิดพลาดขึ้นมาอยู่ในระหว่างการแก้ไขนั่นเองนะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขเป็นไปตามกำหนดแล้วก็มีความถูกต้องโดยที่ไม่มีคนมากลั่นแกล้งท่านนี่นะครับแม้ว่ามันจะเสร็จสิ้นก็เพียงแค่เสมอตัวนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ว่าคนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยให้ระวังเรื่องของการที่จะไปติดร่างแหเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรของท่านบางทีบางท่านนั้นค่อนข้างเครียดนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนของการตรวจสอบนั่นเองนะครับผมฉะนั้นตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนั่นเองนะครับในด้านของคำพูดคำจาของท่านนั้นจะเป็นคนที่พูดตรงผงผางคิดยังไงก็คือพูดอย่างนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะฮะอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่สักนิดหนึ่งด้วยซ้ำไปสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับไพ่ใบนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนั้นอาจจะมีสถานการณ์ในสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จะทำให้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งต้องได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งครั้งสำคัญนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวด้านการงานด้านการเงินอะไรก็ตามแต่นะฮะตัวท่านเองนั้นอาจจะเกิดความยุ่งยากใจหนักใจนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ในการที่จะใช้ความเด็ดขาดตรงนี้แต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นเมื่อศึกษาข้อมูลดีแล้วขอให้ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจริงอยู่ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ของบางท่านนั้นมันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดกันบ้างนี่คือไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่นะฮะบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับบางทีคนเราเครียดมากๆนี่นะฮะถ้ามีเวลาหรือว่ามีวันหยุดเยอะๆก็หาโอกาสนะครับถ้าหากว่าไม่มีวันหยุดจริงๆก็ลาพักร้อนนะครับไปรีแลกซ์บ้างนะฮะไปเที่ยวอย่างแหล่งที่เป็นธรรมชาติในช่วงนี้ยังเป็นหน้าฝนอยู่นะครับต้นไม้ใบหญ้าต่างๆก็จะเขียวขจีนะฮะบรรยากาศหน้าฝนนี่บ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในท้องทุ่งท้องนาก็จะเขียวขจีนะครับดูแล้วสบายตาดูแล้วสบายใจดีเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเป็นธุรกิจการงานที่จะเริ่มดีขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงของเดือนกันยายนก็คือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทำงานในบริษัทท่องเที่ยวนะฮะเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นคนที่นำเที่ยวต่างๆจะดีนะครับรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกที่พักเช่นโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับรวมไปถึงพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆนะฮะหรือว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงคนที่อยู่ในวงการโฆษณามีไพ่ The Fool นั้นถือว่าดีนะครับแต่จริงๆแล้วคนที่มีไพ่ The Fool นั้นถ้าเป็นอารมณ์ความรู้สึกลึกๆในตัวท่านนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเป็นอารมณ์ศิลปินซะหน่อยนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากซะหน่อยนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ The Fool จะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The Moon นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Moon นั้นบางทีการงานที่อยู่เบื้องหลังของผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนั้นจะดีนะครับหรือว่าบางทีบางท่านนั้นการงานของท่านไม่จำเป็นจะต้องออกหน้ามากนักอยู่เบื้องหลังคิดแล้วก็วางแผนให้คนอื่นเขาออกหน้าอันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับรวมไปถึงคนที่ทำงานอยู่ในเบื้องหลังวงการบันเทิงวงการโฆษณาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผมในช่วงของเดือนกันยายนอย่างเช่นบางท่านนั้นเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟเป็นคนที่เขียนคำโฆษณาเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์เป็นคนที่เขียนนวนิยายเป็นนักแต่งเพลงประเภทนี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของท่านในช่วงเดือนกันยายนนั้น มันค่อนข้างที่จะแบบเลิศเลอ perfect มากๆเลยนะครับผมมีความคิดที่แปลกแหวกแนวนะฮะขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ไปกับอารมณ์ของท่านนะครับอะไรต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของท่านที่จะออกมานั้นจะรู้สึกว่ามันแปลกแหวกแนวดีไม่ซ้ำใครนั่นเองนะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นี่นะฮะยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดปีมะเสงนะครับในช่วงของเดือนกันยายนทำอะไรมันติดติดขัดขัดนี่นะฮะจริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้สามารถที่จะเข้าสู่สมาคมหรือว่าชมรมสายมูได้นะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นทำอะไรมันติดขัดไม่ค่อยดีสักอย่างหนึ่งเนี่ยลองลองไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางทั้งที่บ้านท่านหรือว่าจะเป็นที่ทำงานของท่านก็ได้นะครับอาจจะเอาน้ำหวงน้ำหวานหรือว่าจุดธูปจุดเทียนนะครับผมขออะไรที่เราปรารถนาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะครับแล้วก็อาจจะบนบานศาลกล่าวท่านไว้ก็ได้ว่าถ้าได้ในสิ่งที่หวังแล้วจะให้อะไรเขาในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นมีจิตที่จะสื่อไปถึงสิ่งลี้ลับหรือว่ารวมไปถึงพวกเจ้าที่เจ้าทางดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะนอนฝันร้ายด้วยซ้ำไปฝันถึงพวกดวงวิญญาณทั้งหลายหรือบางท่านนี่นะครับที่บ้านนั้นอาจจะอยู่ใกล้กับป่าช้าอยู่ใกล้กับเมรุเผาศพอยู่ใกล้กับสุสานบางทีบางท่านนี่นะครับผมบ้านของท่านนั้นจะได้มีเสียงแปลกๆหรือว่าชอบฝันร้ายฝันถึงภูตผีปีศาจพวกนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะฮะควรที่จะมีการทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายบ้างนะครับไม่แน่นะทำถูกใจเขาเขาอาจจะให้โชคกลับมาก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าบางทีเจ้าที่เจ้าทางทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้นถ้ามีโอกาสก็เลี้ยงเขาบ้างนะครับผมก็ไม่แน่นะฮะบางทีอาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันก็ได้ แต่ว่าไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดปีมะเสงในช่วงเดือนกันยายน บางทีมันอาจจะอึมครึมนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะเครียดค่อนข้างมากนั่นเองนะฮะเพราะว่าผู้ที่เกิดปีมะเสงนั้นเป็นคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป๊ะนั่นเองนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจในลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวท่านเครียดนั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาการนี้นะฮะออกมาคล้ายๆกับว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับสำหรับไพ่ The Moon นะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับต้องดูแลด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านนั้นอาจจะปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนบางท่านน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้การทรงตัวไม่ดีบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคในช่องท้องเช่นเป็นโรคกระเพาะนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อักเสบในลักษณะแบบนี้ส่วนคุณผู้หญิงนั้นก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีนะครับปวดท้องเมื่อเวลามีประจำเดือนหรือว่าระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกายไม่ค่อยดีนะครับคุณผู้หญิงบางท่านนั้นอาจจะประจำเดือนมาไม่ปกติในลักษณะแบบนี้สำหรับความหมายของไพ่ The Moon นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่การเงินอยู่หนึ่งใบก็คือไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่นะครับไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่จะมีโชคมีลาภทางการเงินต้องได้ไพ่เก้าเหรียญสิบเหรียญแล้วก็ไพ่ King of Pentacles ขึ้นนะครับถ้าหากว่ามีไพ่เก้าเหรียญอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าการค้าการขายการงานต่างๆของท่านนั้นจะนำมาซึ่งเงินทองนั่นเองนะครับให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่การค้าการขายจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับต้องการอยากจะซื้อบ้านต้องการอยากจะซื้อรถวางแผนเอาไว้ว่าจะซื้อในช่วงเดือนกันยายนแต่บางท่านนั้นเกิดความวิตกกังวลว่าในช่วงนี้สินเชื่อต่างๆจากทางสถาบันการเงินนั้นเขาปล่อยยากนั่นเองนะครับจะผ่านไหมเนาะถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติทางสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านตัวท่านเองจะได้ทั้งรถทั้งบ้านได้เงินสดก้อนใหญ่เฮงมากแล้วก็ปังมากเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าดวงการเงินของท่านดีมากๆเลยนะครับผมผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่าตามที่ผมดูนี่นะครับมีทั้งมุมดีและก็ไม่ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยที่มุมดีก่อนกันแล้วกันนะครับตัวท่านเองมีไพ่สามถ้วยอยู่ที่ตำแหน่งที่แปดไพ่สามถ้วยนั้นเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดด้วยนะครับคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะได้ข้อสรุปนะครับคือจะตัดสินใจสร้างครอบครัวด้วยกันก็คือเข้าสู่ประตูวิวาห์นั่นเองในช่วงของเดือนกันยายนตุลาคมนี่แหละนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่เป็นโสดถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่สักทีนั่นเองนะครับส่วนท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับอยากจะได้บุตรอยากจะได้ทายาทไว้สืบทอดสกุลนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นจะได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่อย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่สามถ้วยนะครับไพ่สามถ้วยนั้นยังหมายถึงการเลี้ยงฉลองสังสรรค์ในหมู่ญาติมิตรนะฮะอาจจะมีการรวมญาติหรือว่ามีการฉลองมีการปาร์ตี้ในหมู่ญาติมิตรหรือว่าในหมู่เพื่อนพ้องของท่านก็ได้นั่นเองแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณหลายๆด้านเหมือนกันนะครับ ตัวตนอีกด้านหนึ่งนะครับของผู้ที่เกิดปีมะเส็งตัวท่านเองมีไพ่ The Fool ผมถือว่าเป็นคนเจ้าชู้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนนี่โอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าชู้มากๆคือคบไปเรื่อยนั่นเองนะครับคือแต่ว่าไม่อยากคบแบบเป็นตัวเป็นตนนะครับผมคือบางทีอาจจะคบหลายๆคนพร้อมๆกันด้วยนะฮะไพ่ใบนี้แต่จริงๆแล้วผู้ที่เกิดปีมะเส็งนั้นถ้าหากว่าคบกันเล่นๆนี่นะครับคบได้แต่ถ้าหากว่าจะเลือกเป็นคู่ชีวิตนี่นะครับไม่ง่ายนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่ถ้วยอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นมีสเปคเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับคนรักของเราต้องมีบุคลิกแบบนี้ต้องมีการศึกษาที่ดีต้องมีหน้าที่การงานที่ดีอะไรประมาณนั้นตัวท่านเองอาจจะตั้งสเปคไว้เยอะจนเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้หาคู่ยากซะหน่อยนะครับผู้ที่เกิดปีมะเส็งครับแต่ว่าถ้าได้คนรักเข้ามา ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นอย่างที่คิดแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางที คนที่ท่านรักคนที่ท่านชอบนั้นเขากลับไม่รักไม่ชอบท่านแต่ว่าคนที่ท่านไม่ได้รักไม่ได้ชอบนั้นเขากลับมารักมาชอบท่านซะงั้นนั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีเรานั้นทุ่มเทให้กับคนรักอย่างเต็มที่แต่ในที่สุดแล้วเขาไม่เลือกเราเขาไม่รักเราแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สี่ถ้วยคือความรักไม่ได้ดั่งใจคนรักไม่เป็นดั่งหวังอย่างนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับไพ่แปดถ้วยนั้นอาจจะมองดูว่าบางทีผู้ที่เกิดปีมะเส็งบางท่านนั้นอาจจะอภัพรักซะหน่อยนะครับมีความรักหลายครั้งนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยสมหวังคบกันไปอยู่ๆก็ห่างกันไปหรือว่าเลิกกันไปแบบนี้นั่นเองบางท่านในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นก็บอกว่ามีคู่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยมีแต่ปัญหาต่างๆตามมาตอนนี้ก็เลยอยากอยู่เป็นโสดโดยไม่มีกำหนดนั่นเองนะครับอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องของการเงินมากกว่าก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่สามถ้าเป็นความรักของผู้ที่เกิดปีมะเส็งบางท่านให้ระวังเรื่องของความเจ้าชู้ก็คือไพ่เดอะฟูเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านได้นะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีปัญหากับคนรักมีปัญหากับครอบครัวได้ ถ้าเป็นไพ่เก้าไม้เท้านี่ถ้าเป็นความรักรุนแรงที่สุดเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้เลยนะครับผมไพ่ใบนี้แต่ถ้าหากว่าไม่รุนแรงขนาดนั้นก็อาจจะทะเลาะกันโกรธกันงอนกันแยกกันอยู่ชั่วคราวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเส็งทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ